สวัสดีครับ อยู่กับผมในรายการ Life of Source Gamer นะครับ และเราก็อยู่กันในเกม Draw a Stickman Epic สอง นะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับมนุษย์ก้างนะครับผม อ่า ใครที่รู้จักเอ่อพวกเกมมนุษย์ก้างก็น่าจะรู้นะครับผม หรือใครที่รู้จักเอ่อ Draw a Stickman เนี่ยก็คือการวาดเอ่อ เอ่อตัวมนุษย์ก้างใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเนี่ยภาคสองเนี่ยจะสามารถลงสีได้นะครับผม จะเอาสีไหนก็ได้แล้วแต่คุณ อ่า งั้นผมจะ ลงเป็นสีอะไรดี สี มันมีหลายสีนั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้จะเลือกสีไหน งั้นเอาสีแดงแล้วกันนะ สามารถปรับเอ่อขนาดของ เอ่อในการลงสีนะครับผม สามารถปรับได้ เอานี้แล้วกันเนาะ ชึบ อ่า มีเสียงเขียนด้วย เราก็ต้องวาดให้มันเป็นคนหน่อย มีคนเลย ซึ่งเกมนี้ครับผม ผมโหลดมาจากเออของฟรีนะครับผม อาจจะไม่รู้ว่าเกมนี้อาจจะเล่นจบหรือเปล่านะ ชึบ ชึบ ทำไมแต่ละอย่าง เออ ชึบ ชึบ ไป ชึบ อ่ะ เออ อย่างเงี้ยแหละ ต้องว่ายังไงดี มีผมสามเส้น เอ้ย นี่ผมสามเส้น อ่า พอ มีคิ้วด้วย เออ น่ารัก กุ้งกิ้ง มีจมูกด้วยอ่ะ เอา อ่ะ พอแล้วแค่นี้แหละ ไม่ต้องเยอะหรอก เออ น่าจะลงสีอื่นได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เราจะลงสีดำดีกว่า นี่ ทำไมลงยากจุงเบย เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ อ่ะ กดติ๊กถูกไปนะครับผม โอ้ สวัสดี เออ ฉันคิดว่าฉันต้องการชื่อ ชื่อ ชื่ออะไร Name your stickman ชื่อของมนุษย์ก้างของคุณ งั้นเอาชื่ออะไรดี ภาษาไทยได้ปะ ดูภาษาไทยได้นี่หว่า เออให้เขียนนี่หว่า เออ ชื่อ อะไรวะ เออ ผม ไอผม สาม เส้น เออ อ่ะ เออ <laughs> ชื่อผมสามเส้น ยินดีที่รู้จัก เออ รู้สึกว่าฉันจะโดดเดี่ยวมากเลยนะเนี่ย ฉันต้อง เออ วาดเพื่อนของฉัน นั่นเนี่ย อ่า เดินได้ผมกดคลิกนะครับผม อ่า อันนี้อะไรวะ อะไรเนี่ย draw a friend วาดเพื่อนของคุณ งั้นวาดอะไรดี เพื่อน เอาสีส้มดีกว่า เพื่อนต้องตัวใหญ่หน่อยแล้วกันนะ โอ้ มันก็ใหญ่ไป นี่วาดเหมือนดินสอเลย ชึบ อ่าวาดเพื่อน ฟึบ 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 ทำไมเพื่อนมันดูดี ทำไมเพื่อนรูปร่างดีจังเลย อันนี้ อ่า เอา อย่างนี้ว่ะ ไม่เอา ไม่เอา กะจะวาดทรงผม แต่ไม่เอาดีกว่า อะไรดี เออ มีรองเท้า เออ เออ รองเท้า ไม่ต้องวาดแล้วล่ะ รองเท้า อ่า ผม ผมกี่เส้นดี อ่า นี่ นึกว่าอะไร ตกใจหมด โอเค เดี๋ยวนึง เอ้ย เอ้ย เออ ชึบ ชึบ แหน่ เฮ้ย ทำไมสีมันแปลกวะ โอเค เดี๋ยว แปลกใจกับผมเส้นนี้ เออ จะยาวไปไหนวะ เอาสั้นๆก็ได้ เออ โอเค กดดัน ชื่อเพื่อนของคุณ ชื่ออะไรดี ชื่อ เออ ไอ ผม ห้าเส้น เออ ไอผมห้าเส้น อ่า สงสัย อ่า โอเค ใช่ สวัสดี ฉันชื่อ ไอผมห้าเส้น ไปข้างนอกดีกว่า จะ อะไรวะ อ่ะ เฮ้ย อะไรร่วงวะ เอาเพื่อนเป็นอะไรวะ อุ้ย อ้าว ไอผมห้าเส้น อ้าว ไปแล ว อะไรวะ ไอผมห้าเส้น เอาเฮ้ย ออกไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ไปเถอะ เฮ้ยไอผมห้าเส้นไปไหน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ทำอะไรวะ เฮ้ย ผมห้าเส้นทำอะไร เอาไปด้วยเลย โอเค ก็ยินดีต้อนรับสู่เกมพูดอีกรอบนะครับผม Draw a Stickman Epic สอง นะครับผม The Quest to Stop ไอผมห้าเส้นนะครับผม ก็ quest นี้ครับผม หยุดไอผมห้าเส้นนะครับผม โอเค ก็อาจจะบอกนิดนึงนะครับผม ย้ำอีกรอบนะครับผม เกมนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะครับผม โอเค ผมจะเล่นกด continue ไปนะครับผม วันนี้ไม่ค่อยสบาย ช่วงตอนนี้ผมก็ปิดเทอมแล้วเนาะ ผมไม่รู้ว่าผมจะมีเออวันพิเศษนะครับผม ใครที่รู้จักวันพิเศษผมก็นะ ก็คือการแคสเกมทุกวันนะครับผม วันพิเศษของผมเนาะ เอ้ยอะไรวะ รูปใบไม้ เออ คุณได้เจอ เออดินสออันแรกของคุณ คุณสามารถ เออวาด เออใบไม้ เขาเรียกว่า leaf leaf เอ่อ leaf pencil เอ่อดินสอ ดินสอใบไม้ เพื่อ เออเอาไว้สำหรับในการสร้างสำหรับวาดสำหรับ เออต้นไม้ที่ตายไปแล้วนะครับผม เพื่อให้มันมี เออให้มันดูมีชีวิตขึ้นนะครับผม back to life ให้มันมีชีวิตต่อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้ปะ นี่ที่ตาย อ๋อ นี่ไง รู้สึกมันจะทำร้ายเมือกๆด้วยนะ เออ ดีว่ะ อะไรวะ อ๋อ ถ้าเราวาดไม่ตรงแบบจังหวะอย่างนี้ก็คือมันจะลบทิ้งใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราโดนเมือกสีม่วงไม่ได้นะเนี่ย เราก็วาดแปลว่าต้นไม้นี่ช่วยสำหรับในการหนีไอ้เมือกสีม่วงใช่ไหมเนี่ย ก็ดี เอ้ยไม่ได้ อ๋อ หัวใจไว้สำหรับเพิ่มชีวิต อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เอาเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยนั่นเพื่อนเราบอกว่าข้างบนอะเฮ้ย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 อู้ปิวต้องว่าใช่ไหมชึบ โอเค ใครวะ เอ๊ะ อ๋อใครวะ อ๋อ เออ เหมือนพวกปีศาจเมือกสีม่วงเนี่ย หรือน้ำหมึกสีม่วงมั้ง เพราะว่าที่เราเห็นมันเป็นน้ำหมึกสีม่วง มาทำลายพวกบ้านมนุษย์ก้างนะครับผม ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ๋อ ให้วาดต้นไม้ แล้วพวกนี้มันจะตายใช่ไหม ชึบ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง วาดไปเลย อ่า ขอบใจ อ๋อ พวกกระดาษ เราต้องมาเก็บเออชิ้นส่วนของกระดาษนะครับผมที่เออไอผมห้าเส้นมันทำลายไปไว้ เก็บแล้วมันก็จะทำเป็นเหมือนเดิม อะไรเหมือนเดิม อ๋อ มีมนุษย์ก้างคนอื่นด้วย ที่มีชีวิตรอดอยู่ เอาไงลุง ตรงนี้ เอาไปตรงนู้นเหรอ เออ Hell Potato นี่ผมไม่เข้าใจอะ ไป ไปหาลุงก่อน ลุงเขามีอะไรให้ทำ อะไรวะ นี่เหรอ ต้นไม้ ฟึบ เอาไม่ได้ ลุงทำอะไรอ่ะ อ๋อ โห ลุงช่วย ขอบใจ ไม่เป็นไร เราช่วยลุงอยู่เสมอครับ เอ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ไอ้หนูเมื่อกี้นี่หว่า โอ้โห ล้างแค้นไม่เลิกเลยแฮะ พวกนี้นี่ ไปแล้ว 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 อย่า เฮ้ย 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 อุ้ย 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 โดนไป โดน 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 ระวัง ลุงใจเย็น ลุง ระวัง เรียบร้อย โอ้ เอา คุณผู้หญิงให้อะไรวะ ให้หัวใจ มันทำอะไรวะ เออ ชึบ คุณได้เจอ เออ หัวใจ เออ คริสตัล รูปหัวใจอันแรกนะครับผม เก็บ เออ เก็บหัวใจพวกนี้นะครับผม ที่เป็นรูปอย่างนี้ เออ รูปที่เราเห็นอยู่ข้างหน้า เออ เขาเรียกว่า heart crystal นะครับผม เพื่อเราจะได้ชีวิตเพิ่มนะครับผม ข้างบนปะ เออ ใช่ เพราะเมื่อกี้เราเห็นมันมีแค่สาม แต่ว่านี่มีแค่สี่ อันนี้มีสี่แล้ว โอ้ย ไม่สบาย นี่ใช่ปะ นี่ไอกระดาษ Chapter Complete นะครับผม ก็จบไปแล้วกับ กระดาษแผ่นใบแรก อ่ะ เป็นไรวะ อ๋อ เปลี่ยนหมดเลยเหรอ อุ้ย อะไรวะ กระดาษ อะไรวะ หนังสือ อะไรวะ เออ คุณได้พบ เออ sketchbook sketchbook เออ คุณสามารถวาด เออ New Stickman ของคุณได้นะครับผม สร้าง เออ Stickman อีกคนหนึ่งได้ เออ Tap any to it to game สามารถเลือก เออ ตัวละครที่คุณสร้างไว้เนี่ย สามารถ คือตัวพระเอกนี่แหละ สามารถเปลี่ยนตัวพระเอกเราได้นะครับผม เพื่อละ ก็คือวาดใหม่อีกตัวหนึ่ง วาด วาดเสร็จปุ๊บเราก็ไปกดเรียกอันใหม่นะครับผม เมื่อคุณ มันจะมี เอ่อ New Pencil นะผมก็มีดินสออันใหม่นะครับผม ที่เราจะเป็น มันจะอาจจะเป็นพวกของอย่างนี้นะครับผม โอเค อันนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นตัวเรานะครับผม อันนี้ผมเล่นไปนิดนึงนะครับผม อันนี้ไอผมสามเส้นเหมือนเดิมของผมนะครับผม แล้วก็กด new ใช่ไหม แล้วสร้าง แต่ผมยังไม่สร้างดีกว่า มีฝ่ายโกงด้วย อ่ะ ก็จะมีอันที่ผมเล่นอันเก่า กับไอผม ไอผมห้าเส้น อันนี้ตัวที่เราเล่นอยู่ เอ้ย เราเจอ กดตามไปดีกว่า โอเค เราก็ไปหน้า level select นะครับผม อ่า กระดาษแผ่นใบแรกนะครับผม ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว แป๊บหนึ่ง ชึบ แหม ออกไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะไป chapter สองนะครับผม ซึ่ง chapter แรกเราก็ เออ ผ่านมาแล้วนะครับผม มาดู chapter สอง แต่ผมจะเก็บไว้ตอนหลังแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรอีกเนาะ งั้นอาจจะแค่สิบห้านาทีนะครับผม แค่แป๊บเดียวไม่นานหรอก เดี๋ยวอาจจะรีบกลับมาแคสนะครับผม แล้วก็อาจจะดูวันว่าจะได้มีวันพิเศษหรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และและอย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ส่วนใครที่อยากให้ผมแคสเกมไหนบอกผม ผมจะได้แคสให้ ส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ